เฮ้ย ไอวิอยู่ไหมวะ
ไม่อยู่ มึงมีธุระอะไรกับมันวะ
เฮ้ย พวกอีมาทำไรแถวนี้วะ
พวกอินมาเหรอวะ ไปดูมันหน่อยดิ
กูแค่มาตามหาตัวมัน มันอยู่หรือเปล่า
มึงมีธุระอะไรกับเพื่อนกูวะ
มันฟันเพื่อนกูเข้าโรงพยาบาล กูจะมาเอาคืน
มึงไปบอกมันทำไมวะ
อ้าว งั้นมึงก็ต้องผ่านพวกกูไปก่อน
ก็มาดิวะ
อืออืออือ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พวกมึงทำอะไรเพื่อนกูวะ
นี่ใช่ไอวิไหมวะ
ใช่ ไอ้นี่แหละ เอาไงต่อดีวะเพื่อน
ก็หนีสิวะ อยู่ทำไมอ่ะ ไปเร็ว เฮ้ย ต้องโทรบอกผู้กองแล้ว เอาครับผู้กอง
เออ ว่าไง ว่าไงจ๊ะ
ผมตามมาดูมันแล้วนะ
เป็นไงมั่งวะ
มันมาแชทมากับกนกที่ร้านเหล้า และเลยตอนนี้เรียกรถลงมาเร็ว ครับผู้กอง
เออ ได้ได้ ร้านเหล้าที่ไหนวะ
สามแยกโรงหนังครับ
ได้ เดี๋ยวฉันไป
ไอ้พวกนี้ไม่อยากโหดเกินไปแล้ว
นายเวีย ข้าขอจับกุมเอง ข้อหาฆาตกรรม โดยไตร่ตรองไว้ก่อน ยอมให้จับซะโดยดี
อะไรครับ คุณมีหลักฐานหรือไง ผมไปฆ่าคนตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอ้เวีย เอ็งไม่ต้องปฏิเสธ ข้าให้พวกจ่าเปียกตามดูเอ็งตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พวกนั้นบอกว่า เห็นเอ็งบุกไปฆ่าพวกกนกเต็มสองตาเลย ยอมให้จับซะดีเถอะวะ
ก็ได้ครับ ผมขอมอบตัว
แล้วผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนคือใคร เมื่อคืนแกไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหม สารภาพมาซะโดยดี
ไม่มีนะครับ ผมไปคนเดียวเมื่อคืน ถ้าจะจับก็จับคนเดียวนี่แหละ
แกจะไม่ยอมบอกใช่ไหมงั้นแกก็ติดคุก2 เท่าไปเลย 40 ปี ไป ขึ้นรถซะ
ผมต้องติด40 ปีเลยเหรอครับ
ถ้าแกซักทอดว่าใครไปกับแกเมื่อคืน ฉันจะลดโทษให้ เหลือแค่5 ปีพอ
ฮะไม่มีทางเสียหรอก
เฮ้ย คิดดีๆนะเว้ย 40 ปีเลยนะเว้ย
จะกี่ปีก็ช่าง ผมไม่ยอมขายเพื่อนหรอก ไปได้แล้ว
ชิบหายแล้ว ไอเวีย ขอโทษนะเพื่อน
เอาล่ะ ลงจากรถได้แล้ว ไอ้เวีย เตือนไปซะ
รู้แล้วนะ ผมไม่หนีหรอก
เฮ้ย ติดคุกหัวโตแน่เอ็งอะ
เฮ้ย ไอ้ม่วงรีบไปไหนวะ
มาหาพวกมึงนี่แหละ เมื่อกี้ไอเวียมันเพิ่งโดนตำรวจจับไป
อ้าว มันไปโดนจับได้ไงวะ
เมื่อคืนกูกับมันพากันไปกระทืบพวกกนก แต่หนักมือไปหน่อยว่ะ ทำพวกมันตายเพียบเลย
พวกกนกมันแจ้งตำรวจมาจับพวกมึงเหรอวะ
กูได้ยินมันคุยกับตำรวจ เห็นตำรวจบอกว่าให้คนตามมาสืบพวกเราอยู่ตอนนี้ ตอนนี้พวกเราควรที่จะระวังตัวกันมากขึ้น เพราะตำรวจเริ่มจับตาดูพวกเราแล้ว
เออ ไปเยี่ยมไอ้เวียก่อนดีไหม
เออ ไปเยี่ยมมันกันหน่อยดีกว่าว่ะ
เฮ้ย เอาไงดีครับพี่ที พวกอิน มันฆ่าพี่วิไปแล้ว ครั้งหน้าอาจจะเป็นพวกเราก็ได้นะ
เอ็งรู้ไหมวะว่าใครเป็นคนทำ
เห็นเขาว่ากันว่า เป็นฝีมือของไอ้เวียอินทระ ตอนนี้มันถูกจับเข้าคุกไปแล้ว
ไอเวียอย่างนั้นเหรอ มันคิดว่าหนีเข้าไปในคุกแล้วมันจะรอดเหรอวะ